ลิลลี่ เหงียนยันไม่เคยเป็นเมียน้อยรับเคยคบอดีตประธานสภาขอโทษ ทักษิณพลอยถูกโยงไปด้วย จากกรณีที่ลิลลี่ เหงียนนางแบบสาวชาวเวียดนามได้ไปออกรายดังโดยในตอนหนึ่งได้มีการกล่าวถึงสามีคนที่3ของเธอว่าเป็นประมุขของไทยเป็นนักการเมืองที่ถ้าพูดชื่อไปทุกคนก็รู้จักหมดเลยทำให้มีคนโยงไปถึง นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งล่าสุดลิลลี่ก็ได้เดินทางมาที่ไทยรัฐพร้อมกับอี้แทนคุณจิตอิสระที่ปรึกษากฎหมายและทนายออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมพูดถึงกรณีที่เอิร์กเลเดอเรอร์ออกมาแฉว่าตนเป็นเมียน้อยนักการเมืองว่า ก่อนอื่นตนต้องขอโทษและขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าตนเข้าใจผิดแต่ความเข้าใจของตนคำว่าประมุขของประเทศไทยขอชี้แจงว่าอดีตแฟนของตนคนที่3เป็นนักการเมืองซึ่งสามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าท่านไม่เคยมีภรรยา ท่านเป็นอดีตประธานสภาและตอนที่ตนอยู่กับท่านตนเคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศไทยตนอาจจะไม่เข้าใจความหมายมากตนต้องขอโทษจริงๆ ลิลลี่กล่าวต่อว่าในส่วนที่โดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าตนเป็นเมียน้อยณวันนี้ตนขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจน กล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ซึ่งตนก็ได้ขออนุญาตป๊าป๊าแฟนเก่าแล้วท่านก็อนุญาตจริงๆก็สามารถพูดชื่อได้เลย แต่ด้วยความที่ตนเคารพป๊าป๊าและเคารพครอบครัวของป๊าป๊าอยู่และท่านเองก็ยังคงมีความเมตตาให้ตนอยู่ เนื่องจากว่าเราเลิกกันมานานกว่า10 ปีแล้ว ซึ่งตนก็ไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้แต่ตนก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนและหลายๆคนก็คงทราบว่าท่านคือใครแต่ตนจะไม่ขอเอ่ยชื่อ ลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้เลยนะคะว่าก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่เจอท่านลี่เลิกกับแฟนและมาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วซึ่งเราทั้งคู่ไม่มีใครเราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจและอยู่ด้วยกันหลายปีที่สำคัญก็คือหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดแล้วว่าเคยมีปมตอนเด็กคือพ่อกับแม่แยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภริยา แล้วมีแม่เลี้ยงใจร้ายมากอีกทั้งแม่เลี้ยงยังทำให้แม่ของลี่เสียใจมากและเราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นมันคือปมและกฎเหล็กของลี่ ทั้งนี้เมื่อถามว่ามันมีการลุกลามพาดพิงไปถึงบุคคลที่3ก็คือคุณทักษิณชินวัตรงานนี้ลิลลี่ก็ยกมือไหว้พร้อมขอชี้แจงว่าตนต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆตนไม่มีเจตนาจริงๆตนไม่รู้จักท่านทักษิณโดยส่วนตัว แต่ตนเคยเห็นข่าวท่านแต่ไม่เคยเจอท่านและไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวตนต้องขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณที่ทำให้เดือดร้อนตนเข้าใจความหมายผิดไป โดยด้านอี้แทนคุณได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้ต้องเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือประเทศเวียดนาม เขาจะมองว่าผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศ เขาจะใช้คำว่าประมุขทีนี้คุณลี่เคยได้ยินคำว่าประมุขคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติคำว่าฝ่ายนิติบัญญัติอาจจะยาวและยากไปก็เลยจำว่าประมุขมีหน้าที่ในการบริหารซึ่งจะมี3ฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ และฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งประมุขที่คุณลี่หมายถึงก็คือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณและกรณีคุณทักษิณก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศหลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าวก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสได้มาเจอกัน